เสี่ยต่อมานี่ดิ มานี่ เห็นไหม ถือปืนอยู่เห็นไหม อย่าต้องเรียกยากนะ เออ พูดให้ฟัง วันนี้จะพาไปตัดผมนะ ตัดไหม อะไรเอา
ฮะ ก็ FC บอกว่าให้พาไปตัดผม
FC บอกให้พาไปตัดผม เอ้ย เอ็งอย่ามาแย่งปืนสิ ไอตัวน้อยนี่ ยิงนะ ได้ยิงนะ <laughs> ไป เสี่ยต่อ เดี๋ยวพาไปขับ เฮ้ย ไปตัดผม เฮ้ย เดี๋ยวปืนนี่พี่ขอนะเว้ย พี่ขอก่อน พี่ไปยิงคน เข้าใจไหม
ขอคืน
ไหนชักคืนก่อน ชักก่อน ชักให้พี่ก่อน เย้ เดี๋ยวพี่เอามาให้คืน เอามานี่ เอามานี่ เร็ว เอามานี่ก่อนเร็ว ยืมก่อน ยืมก่อน เอามานี่ เอ้ย เอามานี่ก่อน เร็ว เดี๋ยวพี่ยืมก่อน เดี๋ยวพี่เอามาคืน พี่เอาไปยิงคนก่อน เออ ถ้าใครกล้าเอาชัก เออ นั่นแหละ เดี๋ยวพี่เอามาคืน
เดี๋ยวพ่อหนูด่า
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวพี่เอามาคืน พี่ฝากพี่ต่อมาคืนเลย เออ ชักแล้วเว้ย ชักแล้ว ไป หยุด อิ๊ช เดี๋ยวพี่เอามาคืนเด้อ
ไม่
ไม่อะไร เอ็งหยุดนะ
เอามาคืน
ไม่ ไม่
เอามาคืน
ไม่
เอามาคืน
เดี๋ยวพี่เอามาให้คืน
เอามาคืน
เดี๋ยวพี่เอามาให้
โยนให้มันเลย
ยืมก่อนเลย อย่ามีใครมาพื้นนะ เอามาคืน แย่งปืนเล็กหน่อย วันนี้จะพาเสี่ยต่อไปตัดผมกับ FC บอกว่าอยากให้พาเสี่ยต่อไปตัดผมหน่อย เดี๋ยวทำตามคำขอของ FC หน่อยนะ
ทำตามสัญญา
เออ วันนี้ห้ามมีใครทะลึ่งนะ มีใครทะลึ่งกับเสี่ยแซมนี่โดนไส้แตกนะ บอกเลย ใช่ไหม
พกปืนมาด้วยนะครับ
พกปืนมาด้วยเหรอ
ปืนจริงนะ
ฮะ
ปืนจริง
ปืนจริงนะ เนี่ย อย่ามีใครมาแสดงกับผมนะ เนี่ย ถือบั้งนี่เข้าไปนี่ ไส้แตกดิ ไปตัดผม โอ้ย เสี่ยต่อเจาะหูด้วยเหรอ
เจาะหูด้วย
ยา ตอนนี้เขาพัฒนาไป ชอบสาวแล้วใช่ไหมนี่ ฮะ
เริ่มมีสาวแล้ว
เริ่มมีสาวแล้วก็ต้องเจาะหูเนาะ
นั่นแหละ
ไอ้ยะ เจาะแท้วะเนี่ย หรือเป็นเหล็กดูดวะ เหล็กดูดวะเนี่ย
เหล็กดูด
อ๋อ เหล็กดูด <laughs> เหล็กดูดด้วย เฮ้ย อย่าไปพูด อย่าพูด เดี๋ยวอายเขา อายเขา
รู้แล้ว
โอ้ ไปตัดผมกันครับ <laughs> ปิด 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 เห็นไหม เห็นป้ายปิดไหม ร้านนี้ปิด ร้านตรงนี้ ร้านตรงนี้
ร้านตรงนี้
เออ ใช่ไหม
ร้านเจบีม ร้านเจบีม
ร้านข้างหลังนั่นเหรอ
ร้านข้างหลัง
ใช่ไหม อ๋อ ร้านข้างหลังเปิดไหม
เปิด
ร้านนี้นะ เปิดไหมนี่ ฮะ
นี่นี่
เปิดเหรอ เอ้ย อุ้ย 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 ไหนเรียกแกมาสิ ต้องมาปล้นนะ ตัดผมครับ ตัดผมครับ
ตัดผมหน่อยครับ
<laughs>
ช่างอยู่ไหมครับ ร้านเพื่อนผมเองไม่เป็นไร ตัดผมครับ พี่แซมไม่ตัดก่อน
ตัดเลย สวัสดีครับเนี่ย เอาแบบเท่ๆเลยนะเนี่ย
มีแต่ลงทรงสูงแล้ว
โอ้พามาขึ้นแท่นเลยนะนี่เองนี่ฮะ
เจาะหูอีก
เออ
ธรรมดาที่ไหนเจาะหูอีก
ธรรมดาไหม เอา FC อื่นขอมาเลยนะไอ้โต
นั่นแหละเพราะว่าพา
เออ ฮะ
วัยรุ่นไปตัดผมมา
ไอ้รุ่นมาตัดผมบ้างเอา
เอาทรงไงนี่
ลองทรงสูงครับ วันที่อื่นเลย
เนี่ยไอ้ต่อเองอุ้ย
3 วันน่ะ
เองตัดทรงเนี่ยต่อเนี่ยทรงเนี่ย เท่เลยเอง เองเคยตัดยังเนี่ย
เคยตัดหมดแล้วตรงีเนี่ย
ต ตัดทรงนี้เลยตัดทรงนี้เลย เนี่ยเสียต่อตัดทรงนี้เลยโอเคไหมนี่
ฮะ
อุตส่าห์เลี้ยงนะนี่
โอ้ย
อุ้ยเท่นะไอ้ต่อเองดูอะ เอ้า คิดหนักอีก แน่เจาะหูแบบนี้ต้องตัดทรงนี้นี่เท่นะต่อเชื่อพี่ไหมนี่ ฮะ
ไม่ได้หรอก
ฮะ
ได้
ไม่ได้ปะ
ทำไม่ได้หรอก
ใช่ไหมมันเป็นไร
ตัดได้อยู่แต่มันจะออกมาเป็นยังไงแค่นั้นแหละ
อ๋อ
มันจะออกมาไม่สวย
ใช่ไหมออกมาไม่สวยป่ะ
รอมันนานแล้วเหรอ
รอแล้ววะฮะ
รอไหม
เออ รอเลยนะนี่
ทรงนี้แหละทรงสาวมอง
ฮะ ว่าเจาะหูอีกอะว่าคนละคนเลยนะนี่ต่อ
ก็เหมือนที่ผมตัดตอนนั้นแหละ
ใช่ไหม
ทรงนี้แหละทรงแบบ
เออ เองตัดมาก็เป็นผู้เป็นคนเลย
เข้าทางย่า ทรงเข้าทางย่าย่าให้นอนบ้านได้
อ๋อถ้าทรงนี้ย่าไม่ให้นอนบ้านใช่ไหม
<laughs> ทรงนี้อ่ะอย่าหวังเลย <laughs> ย่าให้ไปนอนอยู่ทุ่งนานู่นแหละ จนกว่าผมจะยาวอ่ะ
โอ้
ผมยาวแล้วค่อยกลับมานอนบ้านคุณ
ดูไปหล่อไอต่อมันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ เองปิดแมสได้วะตัดผมอ่ะเออเองนี่ นี่ค่อยเหมือนคนไทยขึ้นมาหน่อย
ยังไง
ฮะ
ฉายาเราก็เหมือนเดิมมาแหละ แต่เราเป็นคนไทยนะไม่ใช่คน
เออ เขมร
เขมร ชื่อเราเฉย
เออ ดูในนี้ก็พอ เออ คนไทยก็ตัดทรงผมทรงนี้เลยเนาะ
ๆอืม
ถ้าแถวกัมพูชาก็ตัดทรงอะไรต่อเขาไม่ตัดบอก
เขา ปล่อยยาวเลย
เนาะ
ไม่ตัด
<laughs> เขาปล่อยยาวเลยบอก
ใช่
เออเองรอว่ะ
ไม่ใช่ผมแล้วละมั้ง
ฮะ
ไม่ใช่ผมแล้วตัดผมไป
เอออื่นจำเองไม่ได้หรอก หล่อเท่ไว้ต่อ อืม โอ้โห ทีเด็ดอยู่เสียต่อ
กันข้างหน้าแบบนี้ว่าจะเป็นยังไง
อะไรนะ
เราจะให้เขากันข้างหน้าแบบนี้ได้
อ๋ออยากให้กันข้างหน้า
อืม
อ๋อ มองข้างๆนี่โคตรหล่อเลยต่อเอ้ย อือ
มันไม่ใช่ผมเลยใช่ไหม
เออ มองข้างๆนี่หล่อ หล่อเท่
ออกจากร้านไปนี่สาวกรี๊ดเต็มแน่
ดี
ไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อนเขาเหยียบขาเขาเลยกรี๊ด
ใช่ไหม อะไรอ่ะอืม
ข้างนี้อ่ะ พี่
อืม โอ้หล่อว่ะ เป็นไง ฮะ ไหนหันหน้ามาดิ หันหน้ามาดิ ตีคิ้วดิ งิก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  เอ๋ แม่งหล่อว่ะ
ไหนเยล มีเยลไหม
ฮะ ไป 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 เดี๋ยวผมตัดบ้าง เฮ้ย ตัดผมเสร็จแล้วเป็นไงวะ หล่อปะ ใครหล่อกว่ากันวะ เสี่ยต่อ
ผมนี่ มันก็ต้องเป็นผมนี่
เฮ้ย เอ็งจะว่าเอ็งหล่อกว่าดิ ชักปืนดิ ชักปืน ชักปืน เอ็งว่าเอ็งหล่อกว่าพี่ดิ เอามานี่ อย่านะ
<laughs>
ไป ไปเรา
ไม่กลัวโดนดราม่า
กลัวนะ
ช่างว่ะ
เออ ช่างว่ะ พาเสี่ยต่อมาตัดผมเลยนะ FC อยากให้ผมพาเสี่ยต่อทำอะไรอีกอะ
ไปไหน
เนี่ย มี FC ขอมา ฮะ
ไปไหน
ไปโทรหนึ่ง มี FC ขอมานะ บอกว่าพาเสี่ยต่อมาตัดผมหน่อย นี่ เรียบร้อย เจาะหูด้วย เรียบร้อยครับผม
ติ่งหู เขาเรียกติ่งหูรุ่นใหม่
อ่ะ เสี่ยต่อปิดคลิปเลยแล้ว
ครับผม เป็นไงครับ ก็มาตัดผมแล้วนะครับ ก็
ตามคำขอ
ตามคำขอที่ FC ขอมา บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ